ไอ แง่แง่ โอ้ยมันเป็น
Morning
Morning
Good morning ครับ
รถติดเหรอ
เจม
อ้าวไม่ติดค่ะ
ไหนอะเจม
กินข้าวมายัง
เจม
กินแล้วนี่หว่า
เจมแป๊บหนึ่งได้ไหมน้องเขามาจากลำปางลูก
หนาวมากไหม
หนาวมาก
ไม่เขาบอกว่าพอเรียนเก่งแล้วก็เลยที่บ้านเขาจะพามา
มองกล้องแล้วมองกล้อง
มองกล้องลูกมองกล้องเลย
อีกรอบหนึ่ง 1 2 3
อ่ะ
จริง
ก่อนเลยก่อน ไหน ไหนคนนี้มา เร็วๆลูกเดี๋ยวพี่จะได้เข้า ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยค่ะ เดี๋ยวน้องได้เข้า
ถ่ายได้
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพี่ก่อนไป น้องเจมส์ น้องเจมส์ น้องเจมส์ไหนเข้าช่องไหน ไปลูก เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไป
เดี๋ยวให้ทีมงาน